ที่นี่ชลบุรีนะครับไม่ใช่เชียงใหม่ที่พักฟีลแคมปิ้งเปิดใหม่ไม่ไกลกรุงเทพจัดเต็มบุฟเฟ่เบียร์แบบไม่ยั้งใครชอบสายเก๊กฮวยไม่ควรพลาด หรือจะสายโชจูก็มาได้นะพร้อมบุฟเฟ่หมูกระทะกินได้ทั้งคืนที่สำคัญมีกุ้งกับปูด้วยไม่ได้มาเล่นๆน้ำอัดลมก็กินได้ตลอดที่พักโอบล้อมด้วยหุบเขาบรรยากาศดีมากมีสระน้ำอยู่ใจกลางที่พักมี ซัพ บอร์ดให้เล่นสไลเดอร์สำหรับเด็กและห่วงยางก็มีด้วยเดี๋ยวจะรีวิวราคาอยู่ท้ายคลิปนะชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาพักกันที่นี่ได้ครับ Socialglamping ชลบุรีตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระศรีราชาอยู่ไม่ไกลจากสวนสัตว์เขาเขียวเท่าไหร่เดินทางมาจากกรุงเทพชั่วโมงนิดๆก็ถึงเข้ามาจะมีที่พักอยู่สามแบบแบบเต็นท์ติดแอร์นอนพักได้สองคนเข้ามาข้างในนอนสบายที่สำคัญมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหลังด้วยลากเก้าอี้มานั่งนิ่งๆหน้าเต็นท์ก็ได้ที่พักทรงนอร์ดิกนอนได้หกคนจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวห้องพักเรือนไทยอยู่ติดริมน้ำที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำด้วยห้องนี้นอนพักได้สี่คนบุฟเฟ่จะเริ่มตอนหกโมงเย็นเตรียมแก้วเตรียมกระติกที่ที่พักจัดให้มาตากน้ำแข็งเติมเครื่องดื่มได้ไม่อั้นบุฟเฟ่เบียร์จะกินได้หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มกินยังไงก็ได้อย่าให้ภาพตัดล่ะส่วนสายหมูกระทะก็เตรียมท้องมาว่างๆหน่อยนะส้มตำก็มีวิวตอนกินก็จะประมาณนี้ไอติมบุฟเฟ่ก็ยังมีเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีสดด้วยตื่นมาก็กินไข่กระทะกันต่อปรุงเครื่องตามใจชอบหรือจะกินข้าวต้มก็มีนะใครเหงาๆจะพาหมาพาแมวมาพักก็ได้ที่พักที่นี่เริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคน เจ็ดถึงสิบเอ็ด ขวบคนละแปดร้อย บาทต่ำกว่าหกขวบพักฟรีส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่มต้นคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช็คอินบ่ายสองเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงใครกำลังหาที่พัก feel ดีไม่ไกลกรุงเทพมานอนกันที่นี่ได้ครับ Socialglamping ชลบุรีก่อนกลับก็แวะมารับแคคตัสได้ใครสนใจอย่าลืมแวะมาล่ะ